สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง NATEE CHALEECHAT ผมเต้ NATEE CHALEECHAT ผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้เรื่องราวคือพูดถึงการคำนวณ หวยนะครับ ย้ำคือการคำนวณหวย เพราะฉะนั้นคนที่ดู Bitcoin Earth 2 เกี่ยวกับการหาเงินต่างๆนานา สามารถปิดไปได้เลยครับ วันนี้เป็นรูปแบบของการคำนวณหวยครับ ผมจะพาทุกคนไปคำนวณหวยครับ ซึ่งโอกาสที่คุณจะเห็นและคุณจะร้องว้าว มี 80-90% เลยทีเดียว ถ้ายังไงติดตามดูครับภายในคลิปมา โอเค ปกติเราจะเห็นใช่ไหมครับ ทุกคนทุกช่องทุกช่องทางอะ รางวัลที่ 1คำนวณรางวัลที่ 1คำนวณเลข 3 ตัวคำนวณเลข 2 ตัว พิเศษครับ NATEE CHALEECHAT จะคำนวณเลข 6 ตัว ย้ำผมจะคำนวณเลข 6 ตัว แต่ เป็นรางวัลที่ 5 นะครับผม มาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่ามันคำนวณอย่างไร ก่อนไปปื๊บโลโก้ส่วนตัวต้องมีนิดนึง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปคำนวณกัน อันนี้คืองวดที่ผมดูมาก็คือวันที่ 1 มีนา 2564 โอเค เรามาดูรางวัลที่ 5 กันครับ นี่ โอ้โห กี่รางวัลอะ100 รางวัลได้ อ่ะ สุ่มมาก่อน 1 รางวัล สมมุตินะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะ เรียวจริงๆ เดี๋ยวผมหยิบมาสัก 10 ตัวแล้วกัน ขอเวลาสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ตัวเลขมาทั้งหมด 10 ตัวแล้ว นี่ผมให้ดูก่อน รางวัลที่ 5 ครับ เมื่อกี้ผมก๊อปมาทั้งหมด 10 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่มีโกงครับ ไม่มีโกง สบายใจได้ อ่ะ ผมจะให้ดูอะไรนะครับ อันนี้ผมเอาไปแนะนำเผื่อหลายๆคนจากนี้ไปเวลาซื้อลอตเตอรี่ เวลาจะหยิบไปไหนจะได้คำนวณกันถูกๆหน่อย อันนี้จากมุมมองของผมนะครับ แนะนำแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความเชื่อ มันเป็นโชคลาภมันเป็นดวงของแต่ละคน ดังนั้น มีโอกาสมีความเป็นไปได้ ผมแค่ แนะนำความเป็นไปได้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาใดๆที่จะทำให้ทุกคนติดการพนัน หรือพยายามซื้ออะไรที่มันเกินเลยมา โอเค ผมควรจะเอาทุกตัว ออกไปก่อนปะ แป๊บนึงนะ โอเค 1 2 3 4 5ปึ๊บ โอ้ย อ่ะไม่เป็นไร มาที่ตัวแรกครับ ตัวนี้ อ่ะ 4 0 0 4 3 มีคนถามว่าอะไรยังไง ทุกคนสังเกตตรงนี้นะ เวลาซื้อเลข ให้แบ่งเลขอย่า <coughs> ขออภัย เวลาซื้อเลขให้แบ่งอย่างนี้ครับ เปลี่ยนสีดีกว่า3ตัวหน้า 3ตัวหลัง พอเห็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขชัดเจนขึ้นถูกไหม3ตัวหน้า3ตัวหลัง โอเคความสัมพันธ์ ของตัวเลข เวลาเราจะซื้อดู3ตัว2รอบ3ตัวหน้าและ3ตัวหลังความสัมพันธ์ของเลขนี้ก็คือ4กับ4ใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะมันจะนานนิดนึงสำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วย ที่อยากจะโชว์เพราะว่าอยากจะโชว์ความสัมพันธ์ของตัวเลขจริงๆ อ่ะ อันนี้3ตัวหน้า3ตัวหลัง บางคนบอกอ้าวแล้วความสัมพันธ์คืออะไร ความสัมพันธ์ของเลข ชุดนี้ มองไม่ออกครับกล้าพูดตรงๆครับว่า อันเนี้ยมองไม่ออกเพราะฉะนั้นผ่านไป แน่นอนครับมันไม่มีทางหรอกครับที่เราจะสามารถมองความสัมพันธ์ของเลขทุกตัวได้ ผมถึงบอกครับว่าต้องใจเย็นๆและผมค่อนข้างจะตรง เรียว ไม่หลอกไม่ลวง มองตัวเลข2ตัว พูดผิด2ชุด เห็นความสัมพันธ์ไหมครับ อันนี้เป็นตัวเลขเลข1ซึ่งมันน้อย พอมาลำดับที่4เลข0เลขมันน้อย เห็นยังเห็นยัง พอมาตรงกลางครับเลข6เลขมันมากกว่าเลข1และมาเลข9ครับเลขมันมากกว่าเลข0พอมาเลข2ครับ เลขมันน้อยกว่า เลข6มาดูตรงนี้ครับเลข3มันน้อยกว่าเลข2เป็นไง นี่คือความสัมพันธ์ของตัวเลข ถ้าหากว่าอย่างนั้นนั่นหมายความว่า เวลาคุณซื้อคุณก็แค่มองว่าเอ้ย เลขแถวที่1มันจะต้องน้อยกว่าตัวที่2แล้วก็ต้อง มากกว่าตัวที่3อันนี้คือชุดที่1พอชุดที่2ปุ๊บน้อย มาก น้อย เห็นไหมนี่คือตัวลักษณะครับเดี๋ยวผมทำเป็นอักษรให้ มันจะเป็น6ตัวนะ น้อย แถวไม่พอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเนี่ยครับนี่คือความสัมพันธ์มาดูอันต่อไป อันนี้คือเบอร์นี้ปุ๊บ เหมือนเดิมครับ นี่คือวิธีการเล่นหวยแบบดูความสัมพันธ์ 2 3 6 5 7 6 ความสัมพันธ์ของมันก็คือ เลขหลัง ที่จริงอ่ะมันมีอย่างอื่นอีกแต่ว่าผมไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะนักไม่งั้นจะงงแต่จำได้ไหมครับความสัมพันธ์ของตรงนี้ที่ผมบอกมา นี่ เวลาดู3ตัว เวลาดู3ตัวเห็นไหม ถ้า3ตัวหลังอ่ะมาดู3ตัวหลัง น้อย มาก แล้วก็น้อย เหมือนกันไหมเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเลยครับ อันนี้คือรูปแบบการ ถ้าหากว่ามองออก วิธีการซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ถือว่าดีครับ ถือว่าเป็นเลขสวยเลย มาอีกรูปแบบหนึ่ง ตรงนี้ คราวนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ7 6 6 7 0 8ความสัมพันธ์เห็นไหมเหมือนกับเลขนี้เลย ถ้าสังเกตดีๆครับความสัมพันธ์ของตัวเลขมีไม่ได้เยอะนะ ผมไม่ได้ให้ดูเยอะเลย แต่อันนี้จะแตกต่างตรงที่ว่า แถวตัวที่4มันจะมาก ตัวที่5มันจะน้อย และตัวนี้มันจะมาก นี่คือความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่ง ของเลขรางวัลทั่วๆไปครับสังเกตนะสังเกตนะ ใครเห็นนะ บอกเลย คุณโคตร ไม่รู้จะพูดยังไง ต่อไป5 9 2ปึ๊บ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  เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์ของตัวเลข5 9 2 8 8 3อันนี้มันพลาดนิดเดียวตรงเลข8ตรงเนี้ย เลข8ตรงเนี้ยมันต้องเป็น ต่ำกว่า7ที่จริงเลขควรจะต่ำกว่า7แล้วความสัมพันธ์มันจะกลายเป็น เห็นไหมต่ำ สูง ต่ำ แต่อันเนี้ยมันพลาดมันจะมีครับมันจะมีบางเลขที่เป็นอย่างเงี้ย พอเนี้ยที่จริงถ้ามันต่ำมันก็จะสบายใช่ไหมแต่อันนี้มันผิดมันดันสูง สูงแล้วก็ต่ำที่จริงตัวเนี้ยมันต้องต่ำมันจะกลายเป็นแบบนี้นี่คือความสัมพันธ์ของตัวเลข มาดูอีกทีนิดนึงนิดนึงอาจจะช้าไปหน่อย ขออภัยด้วยแต่ นี่คือความสัมพันธ์ของตัวเลข คุณไปหาอาจารย์อีก100อาจารย์ไม่มีอาจารย์คนไหนพูดเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเลขหวยครับ062159ความสัมพันธ์ของตัวเลข เหมือนตรงนี้เลย นี่ตัวนี้0คือน้อย6คือมาก2คือน้อยกว่า6 1น้อย5มากแหม่9เกือบไป เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับวิธีการซื้อตัวเลขแบบนี้จริงๆแบบนี้จริงๆ608มา608 713ยังไงมา6ก็คือ6คือมาก น้อย มาก น้อย มาก น้อยเห็นไหมครับความสัมพันธ์เวลาดูทีละ3ตัว เหลืออีก2ตัวมาเอาให้หมดเอาให้หมด โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปตอนหลังเหมือนเดิมครับดู3ตัวดู3ตัว อันนี้ก็คือ <laughs> มาก น้อย มาก มาก น้อย มากเห็นไหมครับความสัมพันธ์มันจะวนอยู่แค่นี้จริงๆ จะมีบ้างที่ผิดแปลกไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีบ้างแต่น้อยน้อยมากครับ ผม บอกรางวัลที่5ขนาดนี้ โหถ้าซื้อรอบหน้า ก็พิจารณาเอานะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าแค่แนะนำเวลาซื้อดูตัวเลขที่มันสวยๆแบบนี้โอกาสถูกมันจะมากกว่าเท่านั้นเอง อันนี้เลขหน้าไม่ได้เพราะเลขมันใกล้เคียงกันอันนี้เหมือนเดิมครับ ต่ำ มาก ต่ำ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปเลยนะครับผม ก็เห็นความสัมพันธ์ก่อนนะทุกคนในความสัมพันธ์นะก็คือแยกเป็น3ตัวเลขหน้าตัวเลขหลังและ ทั้งหมดทั้งมวลปื๊บ โอเคผมก็แยกตัวเลขมาเนาะ1 0 1แล้วก็2 0 2วิธีการก็คือแยก3กับ3โอเค1เป็นมาก0เป็นน้อย1เป็นมาก2เป็นมาก0เป็นนี่แล้วก็อย่างนี้เห็นไหมครับความสำคัญก็คือ มาก น้อย มาก มาก น้อย มาก นี่คือรูปแบบของ ตัวเลขที่ออกมาและอีกแบบหนึ่งก็คือ น้อย มาก น้อย มาก น้อย มาก ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีรูปแบบอย่างที่บอกครับ ว่าแบ่งเป็นทีละ3ทีละ3ดังนั้นจากนี้ไปเวลาซื้อ ดูลอตเตอรี่ ผมเชื่อว่าทุกคนน่า จะดูตัวเลขที่สวยๆได้ดีขึ้น ถูกไหม อย่างอันเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ ตัวเลขสวยๆตัวเลขสวยๆก็คือตัวไหนตัวไหนตัวไหน เดี๋ยวผมจะบอกนี่อย่างอันนี้ก็ได้0 8 6เพราะว่า0มันต่ำ8มันสูงและ6มันต่ำ แล้วก็8มันสูง2มันต่ำแล้วก็ ใกล้ๆเคียงกันพอได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับอย่างนี้ครับเขาจะเรียกว่าเลขสวยแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมบอกนะทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยจริงๆไอ้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดตั้งแต่แรกจนถึงตอนจบตอนเนี้ย มันคือการเดามันคือการสุ่มเพราะฉะนั้นโอกาสเป็นเรื่องของตัวบุคคลโชคเป็นเรื่องของตัวบุคคลสิ่งที่ผมพูดไปสิ่งที่ผมเล่าไป มันเป็นแค่โอกาสเท่านั้นนี่คือตัวเลขจริงๆรางวัลที่1ดูนะ8สูง3ต่ำ5สูง5สูงต่ำสูง ตามเลยนะตามที่บอกเลยสูงต่ำสูงสูงต่ำสูง เห็นไหมผมบอกไปแล้ว แค่นี้โอกาสถูกรางวัลที่1ก็คือมากขึ้นกว่าเดิมแล้วอยู่ที่คุณจะเลือกแล้วว่าคุณจะเลือกแบบไหนจะเป็นต่ำสูงต่ำหรือว่าเป็นสูงต่ำสูงแล้วแต่รูปแบบคนเลือกแล้ว แค่นี้รางวัลที่1อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไปดู หวยงวดอื่น รางวัลที่1รางวัลที่1เหรอ วันที่5วันที่1เหรอวะ เดี๋ยวหาผมมั่ว ดูวันที่1นะ4สูง2ต่ำ สูงต่ำสูง สูงต่ำสูง ผมไม่ได้โกหกนะยิ่งรางวัลใหญ่ๆพวกนี้ยิ่งออกง่ายเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ยังเป็นต่ำ แล้วก็ยังไม่ได้ก็ยังมีครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะ ถูกทุกอย่าง 100% แต่โอกาส มันสูง สูงต่ำสูงหรือคุณจะเล่นต่ำสูงต่ำได้ครับแล้วแต่เลยนี่ครับที่เขาเรียกว่าเลขสวย ก็ คราวนี้ผมเชื่อว่าทุกคนถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วก็น่าจะมี วิธีการซื้อที่ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่เอ๊ะอันไหนดีนะไหนดีนะอย่างน้อยวันนี้ผมมีเทคนิคในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ให้ทุกคนละผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ มีโอกาสมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมโอเค ก็ถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับผมแค่บอกเทคนิคเฉยๆแต่ถ้าถูกก็ดีใจด้วยครับไม่ต้องเอาอะไรเลยครับไม่ต้องแบบเอ้ยผมอยาก โอนเงินให้คุณ100,000 200,000ไม่จำเป็นไม่จำเป็นขออย่างเดียว กด Subscribe กดติดตามช่องผมพอจบเดี๋ยวผมจะหา ทิปเล็กๆเล็กๆพวกนี้มาให้อีกแต่อย่าลืมนะครับที่ผมให้ที่ผมบอกเทคนิค เหตุผลเดียวครับก็คือ ผมก็เล่น <laughs> ผมก็ซื้อแต่ว่า มันไม่จำเป็นเสมอไปครับที่มันจะออกตามที่ผมพูด แล้วมันก็ไม่จำเป็นเสมอไปครับที่มันจะ ผมไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าผมไม่อยากให้ทุกคน ทำอะไรในสิ่งที่มันเกินเลยถ้าเกินไปถ้าคุณมีเงินแค่ น้อยๆคุณก็ซื้อน้อยๆถ้าคุณมีเงินเยอะแล้วคุณอยากซื้อเยอะเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าบางคนไม่มีตังค์เลยแล้วมาหวังกับหวยผมขอบอกเลยครับว่าอย่าเลยอย่าทำเลย มันไม่คุ้มกันหรอก มันไม่ได้ทุกคนครับที่จะถูกหวยง่ายๆโอกาสในการถูกหวยผมเคยเล่าไปแล้วล่ะประมาณ 2% อยู่ราวๆนั้นอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมมาบอกเทคนิคเพิ่มขึ้นให้โอกาส 2% ของคุณมันเพิ่มขึ้นมา เรียกว่าให้โอกาสเพิ่มขึ้นแล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าสิ่งที่ให้ไปน่าจะได้อะไรบ้างไม่น้อยก็น้อยมาก <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ